สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวกาวกั้นสีน้ำแบบแท่งยี่ห้อ pebeo นะคะ ตัวนี้ก็จะ made in China นะคะ เราซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันค่ะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีหัวแถมมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้หัวมันจะขนาด ศูนย์จุดเจ็ด มิลนะคะ เวลาใช้นะคะ เราก็ต้องทำการเขย่าก่อนค่ะ แต่ไอตัวนี้เราใช้ไปแล้วก็จะเห็นว่าหัวมันสกปรกนิดนึง เวลาจะเริ่มใช้เราก็ต้องมาเช็ด ก่อนนะคะ พอเราเขย่าแล้วรู้สึกว่ามันเริ่มแบบเสียงจะสม่ำเสมอกันนะคะ เวลาใช้เราก็จะนำไปแบบ กดลงไปนะคะ พอเราจุดเทสดูว่ามีกาวออกมาแล้วเนี่ย เราก็พร้อมใช้แล้วนะคะ เราก็วาดตามที่เราต้องการได้เลย แล้วข้อดีของกาวแบบแท่งเนี่ยก็คือเปิดแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องคอยเอาพู่กันมาแต้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เส้นนะคะ มีความสม่ำเสมอกันทั้งเส้นนะคะ แล้วไอ้ตัวเนี้ยยี่ห้อเนี้ยมันแห้งเร็วมากนะคะ ก็คือวาดไปเนี่ยสามเส้น เส้นบนนี่แห้งแล้วนะคะ พอมองเห็นไหมคะ แล้วก็เวลาเอากาวออกนะคะ ก็แค่แบบแค่ถูอะ ไอตัวเนี้ยมันออกดีมากเลยแบบนิดเดียวนะคะ ไม่ทำลายกระดาษด้วย เวลาเอากาวออกก็คือใช้ยางลบก็ได้นะคะ ส่วนข้อเสียของตัวนี้นะคะ ก็คือ ข้อแรกเลยนะคะ สีมันอะค่อนข้างใกล้เคียงกับกระดาษ เวลาเราทำงานลงกาวลงไปเงี้ย เราก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันเขียนง่ายใช่ไหม แต่ว่าหัวมันมีขนาดเดียวค่ะ มันก็เลยทำให้เส้นทุกเส้นที่แบบเราลากอย่างเงี้ย มันก็มีขนาดเดียวเหมือนกันนะคะ ไม่สามารถทำให้แบบเล็กกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าทำงานพวกเก็บรายละเอียด พวกแบบทำเป็นจุดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างติดง่ายนะคะ แล้วก็ทำงานได้ง่ายพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นใครที่อยากเอาไปทำงานที่พื้นที่ใหญ่ๆ หรือว่าแบบลงทับแบบจะเว้นขาวไปเลยทั้งรูปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่ค่อยเหมาะนะคะ เพราะว่ามันแห้งเร็วมาก มันก็จะไปขูดสีเก่าเป็นแบบหยุยๆออกมาอย่างเงี้ย แล้วมันก็สุดท้ายแล้วนะคะ มันก็จะปิดบริเวณนี้ไม่มิดนะคะ อันนี้ก็คือข้อเสียของมัน ก็ไม่มีอะไรมาก สรุปว่าก็คือถ้าซื้อมาเพื่อใช้พื้นที่เล็กๆ เราคิดว่าโอเคเลยค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เราก็ลองวาดรูปจากกาวกั้นสีน้ำดูนะคะ ลองทำเป็นไอเดียอะไรแปลกใหม่นะคะ เพราะว่าจริงๆกาวกั้นสีน้ำเนี่ยทุกคนซื้อมาเพื่อใช้กับบริเวณที่แบบเป็นพื้นที่ที่ต้องการเว้นขาวใช่ไหมคะ สำหรับแบบเราวาดรูปทั่วไปอะ แต่อันเนี้ยเราจะเอาอันนี้มาวาดเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นหนึ่งในไอเดียเนาะ มันก็จะดูคล้ายๆแบบผ้าบาติกอะไรประมาณนี้ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ